สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นตัวท้าย L รุ่นใหม่อัปเกรดนะครับ ทางร้านสั่งอัปเกรดมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวท่อนะครับ นี่นะครับ ตัวท่อนี้จะยาวกว่ารุ่นเดิม อันนี้คือรุ่นเดิมนะ นี่คือรุ่นเดิม อันนี้คือรุ่นใหม่ให้ดูนะครับ เทียบท้ายนะ เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหม อันนี้รุ่นเดิมนะ อันนี้รุ่นใหม่ ยาวขึ้นมาอีกสองนิ้วนะครับ นี่นะ นะฮะยาวขึ้นมาอีกสองนิ้วนะครับ อ่า อย่างที่สองเลยนะครับ แกนท้ายรอบนี้นะครับ ของเราทำเป็นสแตนเลสมาแล้วนะครับ เป็นสแตนเลสสีเงินมาเลยนะครับ มีด้วยกันหลายสีนะครับ มีลายพราง มีสีดำ มีสีฟ้า มีสีเหลือง มีสีแดงแล้วแต่จะแกะเจอนะ มันมีเยอะครับ ชุดแรงยิงนะครับ มี สิบสอง แรงยิงนะครับ ยาง สิบสอง แรงยิงนะครับ มีรางติด red dot ให้ รุ่นนี้แถม red dot ตัวนี้ให้ด้วยนะครับ red dot ตัวเนี้ยนะครับ แถมให้นะครับ แถมยางให้ สอง ชุดนะครับ พร้อมชุดประแจ แล้วก็ลูกเหล็กให้ หนึ่งร้อย นัดนะครับ แล้วก็กระเป๋าให้อีกหนึ่งใบ ถุงให้อีกหนึ่งใบนะครับ หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทดลองยิงให้ดูนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เก็บตังค์ปลายทางเริ่มเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะ อ่ะ เดี๋ยวเราทดลองยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับ ขอบคุณครับ ทดลองยิงตัวนี้กันนะครับ ตอนนี้เราตั้ง red dot ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ให้ดูก่อนนะ เป้าที่เรายิงคือเป้าสีขาวตัวนี้นะ ความกว้างตรงเนี้ยประมาณ สาม นิ้วครับ สูงตรงเนี้ยประมาณ สอง นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะ อันนี้คือรูที่โดนยิงแล้วนะ มีรูนี้รูนี้นะครับ ให้ดูนะ รูนี้นะ สามรูที่โดนยิงแล้ว แล้วก็รูนี้ แล้วก็รูนี้นะ นอกนี้สะอาดนะครับ มาทดลองยิงกันดู สามนัดนะครับ มาเลยนัดที่หนึ่งนะครับ ทดลองสามนัดนะครับเอ๊ะนัดที่หนึ่งนะครับ เหยียบและยืดครับนัดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับนัดที่สองนะครับ เป้าเราคือกระดาษนะครับ อ่ะ ยืดนัดที่สองนะครับ ต่อไปนัดที่สามนะครับ ลองเช็คระยะกันดู อ่ะนัดที่สามนะครับ มาเราลองไปดูกันครับ สามนัดนะครับ ดูตรงไหนกันบ้างอ่ะ นี่นะครับ กระดาษสองอ่ากว้างสองนิ้วนะ นัดที่หนึ่ง นัดที่สองนะครับนัดที่สามกลุ่มจะอยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่ามันต่ำลงมาหน่อยครับเนี่ยครับกลุ่มอยู่ตรงกลางนะแต่มันต่ำลงมานิดนึงนี่นะครับเนี่ยสามนัดนี่นะครับลูกใหม่เลย นะครับถือว่าก็ถ้ายิงนกยิงหนูขนาดเล็กก็ยังโอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ